อะไรไป แต่ยังมันเป็นลักษณะนี้ เอ๊ะ มันผิดข้อไหน จริงๆแล้วมันผิดสองข้อ เราจะไปมองว่าข้อไหน ข้อถ้าลงมือปฏิบัติจะเห็นผิดทันทีเลย มีอยากได้ของผู้อื่นที่เขาเป็นทรัพย์สินของส่วนตัวแน่นอน แต่เป็นลักขโมยนะ หลังจากนั้นคือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ก็คือการไม่ประพฤติผิดในกาม คำว่าไม่ประพฤติผิดในกามนี้หมายความว่าเรามีแฟนก็เราอยู่กับแฟนถูกต้อง แต่ถ้ามีแฟนแล้วยังไม่มีตามศีลห้าเนี่ยเรียกว่าประพฤติผิดในกาม เข้าใจไหม การอยู่ครอบครัวได้ และในทาง และเสร็จแล้วก็เป็นมุสาวาทาเวรมณี ก็คือการไม่พูดปดมดเท็จ หรือพูดส่อเสียดคำหยาบต่างๆที่ทำให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อน เพราะเราอยู่ศีลห้าเป็นศีลที่เราของฆราวาสที่อยู่ร่วมกันในสังคม คือศีลห้า แล้วสุราเมรยะเมสุราเมรยะมัชฌปมาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ ก็คือไม่ดื่มของมึนเมา ไม่สูบบุหรี่ หรือว่าไอ้สูบบุหรี่สูบได้ แต่มันก็ทำให้ขาดสติ ของทุกสิ่งที่ทำให้ขาดสติ มันจะทำให้อะไร เราเกิดอุบัติเหตุได้ ใช่ไหม เมื่อเราขาดสติดื่มเหล้า เราอาจจะไปชอบหรือไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่สามี ไม่ใช่ภรรยา อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจยัง ก็ผิดแผนตอนนั้นเราอาจจะพูดโกหก ก็อาจจะลักขโมย เพราะเราดื่มสุราติดยาเสพติด ต่างๆ เราอาจจะไปทำร้ายผู้อื่น เพราะต้องการ นี่คือเป็น ถ้าเป็นข้อห้าเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะควบคุม สามารถก่อกรรมได้ นะ ในทางสายธรรม หลังจากนั้นเราจะต้องมีศีลอะไร ศีลแปด ศีลแปดต้องอย่างน้อยปีละกี่วันลูก ถ้าเรารักษาศีลแล้วปีละกี่วัน ปีละกี่วัน สิบวัน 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 เดือน เดือนหนึ่งถึงวันไหม ไม่ถือ แต่ในการปฏิบัติจริง แนะนำวิธีการแนะนำในการปฏิบัติจริง จะแค่วันสามวัน สองคืน ใช่ไหม หรือทำตามที่แต่ละคนมีกรรม อยากจะเราสามารถทำได้ ก็คือแปดคือศีลแปดมีอะไรบ้าง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ อภัมมะจริยาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาเวทฐานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ วิกาละโภชนาเวรมณี นัตตกีตวาทิตวิสุปทัสนา มาลาคันธาวิเรปนะภารณะมันทนะวิภูสนัฐนาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ แล้วข้อสุดท้ายอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี ถูกไหม ต่างจากศีลห้าตรงไหน ต่างกันกี่ข้อ ต่างกันสี่ข้อ สี่หรือสาม สามใช่ไหม เออ หก เจ็ด แปด แล้วก็ข้อสาม ข้อสามดูจากอภรัม อภรัมนี่คืออะไร รักษาพรหมจรรย์ เหมือนเนี้ย ช่วงเนี้ย แต่ช่วงเนี้ยคือเราศีลห้าแต่เรารักษาพรหมจรรย์ เพื่อถวายบูชาให้กับพระมารดา บิณฑบาตทาน มังสวิรัติทันเจ ตามเงื่อนไขที่เราสามารถกระทำได้ แล้วหลังจากนั้น พอ พอจากนั้นปุ๊บ ข้อหก วิกาลโภชนาเวรมณี หมายความว่าเราต้องไม่รับประทานอาหารหลังเที่ยงวัน เป็นการระงับความอยากไง วัตถุประสงค์คือถ้าเราไม่ทานอ่ะมันก็จะไม่อยากถูกไหมลูก เราก็จะไม่ปรุงแต่งอร่อยเหลือเกินเนี่ยดูสภาพเราอีกว่าทุกวันเป็นยังไงเราจะรู้อยู่กลางคืนกินอีกแล้วกินเสร็จแล้วนอนนอนแล้วเป็นไงนอนสุดท้ายกลายเป็น หมู หมูไม่ได้ย่าไม่ชอบหมู ฮินดูไม่ชอบหมู นะเข้าใจยัง คือก็จะเป็นโรคมันป่วย